วัดภูมินทร์วัดสำคัญในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามแบบล้านนา ภูมิทัศน์โดยรอบวัดมีการจัดวางอย่างงดงาม วัดภูมินทร์มีลักษณะที่แปลกกว่าวัดอื่นคือ โบสถ์และวิหารสร้างเป็นอาคารหลังเดียวกัน ประตูไม้ทั้งสี่ทิศแกะสลักลวดลายโดยช่างฝีมือล้านนาอย่างงดงาม ภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงชีวิตความเป็นอยู่และวัฒนธรรมชาวไทยลื้อในยุคที่ผ่านมาตามพงศาวดารของเมืองน่าน ภาพของวัดเคยปรากฏบนธนบัตรไทยรุ่นที่2ราคา1 บาทซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2485 โดยโบสถ์วัดภูมินทร์อยู่ทางด้านซ้ายของธนบัตร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย